ทุกคนถ้าเกิดใครผ่านไปมาแถวสี่แยกแดงหน้าเนี่ยก็จะเห็นน้องเขามายืนขายแบบนี้กับแม่เขาแบบว่าทุกวันเลยนะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปจอดรถแล้วก็เดี๋ยวลงไปอุดหนุนน้องเขากัน ดูดิโอ้โหตัวแค่เนี้ย
โคตรเก่ง โคตรเก่งอ่ะ
โอ้ดูดิโอ้
เตอร์ เตอร์ ทำไมน้องเก่งจังอ่ะ
โอ้ดูดิโอ้ ตอนนี้เราอยู่กันที่สี่แยกแดน่านะคะ ทุกคนแล้วก็คือเราอะขับรถกลับมาจากไอ้นี้ทุกคนนี่ดูหนังทุกคนแล้วก็เนี่ยเห็นน้องเขาเดินขายน้ำส้มทุกคนดูดิแล้วคือแบบกลางสี่แยกใหญ่เลยนะ
ทุกคนนะครับตอนนี้นะฮะพี่มาดูหนังนะครับแล้วก็มาที่สี่แยก
สี่แยกอะไรครับ
ไดอาน่านะฮะยืนขายนะครับผมน้ำส้มนะฮะกับแม่ฝนตกด้วยฝนตกด้วยนะฮะดูนะฮะเดี๋ยวพอไฟแดงนะครับเดี๋ยวน้องเขาจะวิ่ง
ใช่ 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 เดี๋ยวเรามาดู
แบบว่า
เดินขายแบบเร็วๆเลยอ่ะแบบรีบ
เดินขา ยแบบว่าเล็บรีบอ่ะเดินขายน้ำส้มนะครับถุงละ35
ใช่
บาท
ใช่เดี๋ยว
นะครับเดี๋ยวเราดูนี่ พอไฟแดงปั๊บนะครับแม่เขากับลูกเขานะครับผม
จะรีบเดินขายเลยนะคะ
แม่เขากับลูกเขาจะรีบเดินขายทันทีเลย
ทุกคนแบบโอ้โห
เฮ้ยเก่งมากเลยทุกคนดูดิ
ดูดิ คือไม่ต้องแบบว่ารีบไปเลยลูกอะไรแม่ไม่ได้ใช้เลยนะทุกคนดูดิ
แม่ไม่ต้องพูดเลยอ่ะคือแบบรู้เลยอ่ะ
คือไฟแดงปุ๊บดีดปั๊บเลยอ่ะดูฝนก็ตกนะทุกคนตอนนี้ฝนตกนะคือ
ฝนตกนะเนี่ย
ใช่ใช่นี่คือตอนนี้ฝนตกนะ
ตอนนี้คือฝนตกนะตกแบบปล่อยๆอยู่อ่ะ
เออ ใช่เริ่มจะตกหนักแล้วตอนเนี้ย <laughs> เป็นไง
เห็นไหมฮะ
เริ่มแล้ว โอ้โหแบบนี่เลยทุกคน เนี่ยชีวิตคนเรานะคะแบบ สุดยอดเลยทุกคนดูดิเด็กตัวแค่นี้เอง นะคะคุณแม่ก็ เดินขายข้ามไปฝั่งนู้นนะคะให้ลูกอยู่ฝั่งนี้แทนนะดูสิทุกคนดูเด็กตัวแค่นี้ คือรู้จักแบบว่าต้องเดินบนนี้
เก่งมาก
ต้องอะไรแบบเนี้ยทุกคนดูดิเราจะไป อุดหนุนน้องเขากันเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวรอให้รถไปก่อนแล้วกันให้น้องเขา ขายก่อนนะครับตอนนี้ตอนนี้ก็ฝนตกนะคะก็ยังไม่หยุดขายกันเนาะ ดูค่ะ น้องหันมามองหมวยมากเลย <laughs> พอดูพอไฟเขียวนะคะเดินจับมือกันสองแม่ลูกโอ้โหโคตรน่ารัก จะข้ามถนนแล้วนะคะ ตอนนี้โอเค
แม่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะขายเท่าไหร่คะ ชุดละ100
มีกี่ชุดครับ น้องอายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย น้องอายุเท่าไหร่ครับ
<laughs> กี่ขวบแล้วครับ
เท่าไหร่นะ
5 ขวบโอ้โห5 ขวบเอง <laughs> น้องเห็นสีผมเหรอ <laughs> ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว ขายตรงนี้ทุกวันเลยเหรอคะ โอ้โหข้าวกินตรงนี้เลย
แล้วน้องมา ขายตรงนี้ทุกวันเลยเหรอ น้อง
โอ้เก่งจัง
อายุเท่าไหร่แล้ว แล้วน้องเรียนโรงเรียนไหนครับ
แล้วนี่ออกมาขายตั้งแต่กี่โมงอะคะเนี่ย
นี่เพิ่งจะมาขายช่วงฝนหยุดแล้วก็ตก
อ๋อฝนถ้าเกิดฝนตกก็ขายไม่ได้เหรอคะ
ขายถ้าขายไม่ได้มันไม่มีอะไรที่จะกินก็ต้อง ตากฝนขาย
อ๋อโอ้โห ออกมาขายของคนทุกวันเลยเหรอคะ
ค่ะเพราะว่าไม่มีใครดูน้อง
อ๋อไม่มีใครดูน้อง
น้องต้องอยู่กับแม่ตลอดถึงแม่เอาไว้ตรงนู้นน้องวิ่ง
วิ่งมา อ๋อ
มาด้วย
อ๋อ
เพราะว่ามันอันตรายยิ่งกว่าเราพามาตรงนี้อีก
ใช่
เอาออกมาเลยครับคุณแม่
เอาออกมาให้หมดเลยก็ได้ค่ะ
เอาเลยเหรอเอาใส่ถุงเลยใช่ไหม
ได้ค่ะได้
น้องอยู่ป.ไหนแล้วครับ
อ๋ออนุบาล3
กลัวรถไหม
แล้วรู้เหรอว่าเวลารถมานี่ต้องแบบว่าอย่าวิ่งใช่ไหม อ๋อใช่เออเก่งจังเลย
ไม่ใช่ลูกค้าเอาอันนี้ ดูรถมอเตอร์ไซค์ก่อน
อ๋อเก่งจังแล้วขายเป็นเหรอเวลาเขาจ่ายให้รู้เหรอไหนแบงค์ร้อยแบงค์อะไรรู้จักเหรอ รู้จักเหรอโอ้เก่งเนาะ เอาไหนช่วยแม่เร็วช่วยแม่เร็วไหนใส่ถุงเร็ว
มา
เอาเร็วเร็วเร็ว ไหนเวลาลูกค้าสั่งของทำยังไง
ใส่ถุงไหม
อ๋อใส่ยังไม่เป็นโอ้เก่งมาก
ครับ
อันนี้เห็นสีผมอันนี้
เห็นสีผมใช่ไหม ชอบเหรอชอบเหรอ อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ ทำไมอะสีมันแดงเหรอ เขินหรือเปล่าเนี่ยเขินหรือเปล่า
นี่คือทำเองเหรอครับหรือว่าไง
อ๋อ อันนี้รับมาอีกทีใช่ไหมคะ อ๋อรับจ้างอ๋อแล้วเอาอันนี้ก็คือขายได้แบบค่าจ้างต่อวันเหรอ ได้วันเท่าไหร่อะคะ
300วันละ300จากนั้นที่ว่ากำหนดให้วันละ300ประมาณนี้ ขายจาก กำหนดก็ตกเป็นชุดละ30 บาท
อ๋อ
อ๋อให้300ด้วยแล้วก็
ให้เป็นชุด
ถ้าขายได้ก็ให้30 บาท
ค่ะ
อ๋อ
อ๋อโอเค
โอเค
ประมาณ15ชุดที่เก่าประมาณ15ชุดแล้วก็ผ่าน15ชุดขึ้นไปก็ได้
อ๋อ
อ๋อ
อ๋อ15ชุดแรกไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ได้
อ๋อ
ได้300
คือต้องขายอ๋อถ้าเกิน15ชุดถึงจะได้เหมือนกับได้ค่าคอมอะไรเงี้ยได้พิเศษ อ๋อโอเค
ถุงหนึ่ง3 ขวด
2 ขวด 100
ใช
ใช่ขว่ด100อร่อยไหมอ่ะ
อร่อยไหมอ่ะ
โอ
น้องโอ้น้ำส้มแท้น้องชอบกินไหม
้
เอาไว้กินด้วยนะ เก็บไว้กินด้วยซื้อให้
ก่อนมาม่าปวดท้องตกใจ ที่ไม่มีงานทำ
โอ้ถ้าหมาม่าปวดท้องไม่มีงานทำเหรอ โอ้น่าสงสารจังเลย
เถ้าแก่ก็เลยหางานให้
อ๋อเถ้าแก่ก็เลยหางานให้ อืม
เย็น
ต้องแช่ไว้ก่อน
อ๋อ มันจะได้เย็นๆเนาะ
เย็นเพราะว่ามันเป็นน้ำส้ม
อืมอันนี้ไว้ได้กี่วันคะ
ประมาณ7 วันได้
อ๋อ7 วันถ้าแช่ตู้เย็นเนาะ
จริงเราขายหมดวันต่อวัน
วันก่อนผมขายไป 5 ล้านเอาไปให้ผู้แก่หมดแล้ว
อ๋อ
ผู้แก่จะไม่ซื้อน้ำส้ม
อ๋อ
อ๋อ
เดี๋ยวไปน้องเกดจะเหมาน้ำส้มหมดร้าน
อ๋อ
เออ
ขายกับแม่
อ๋อ
อ๋อขายสองคนเหรอ
ใช่
สนุกไหมสนุกไหม
แล้วก็
เออเก่งมากเลยเนี่ยรู้ไหมดีมากเลย
ดูหนังครับผมแล้วก็ขี่มา
จะกลับบ้านพอดี
แล้วเอาน้ำส้มกลับหมดเลยเหรอ
ค่ะ
ยังเมาเลยเหรอ
เหมาเลย
เหมาเลย
แล้วจะไปยังไงอ่ะ
ก็เอากลับใส่รถเนี่ย
จะใส่รถไป
เนี่ยเหรอ
ใช่
พี่เห็นผมเหรอ
ใช่ ใช่
ใช่เห็นวิ่งอยู่เมื่อกี้ แล้วน้องอยู่ที่ไหนอ่ะ
อยู่ที่ตรงใกล้ๆเนี่ยสีภูแมนชั่นเนี่ยใกล้ๆ
อ๋อ
อ๋อ
กับบ้าน
อ๋อรู้จักหมดเลยอ่ะ
เก่งจังเลย
ก็
ต้องเรียนเก่งแน่เลยเนี่ย
ก็ไม่ได้เรียนคุณครูก็อนุโลมให้วันก่อนประชุมผู้ปกครองวิ่งขายไปด้วยคุณครู
อ๋อ อ๋อ
ผอ.หัวเราะ
อ๋อ <laughs> เก่งมากเลย
ครับสิ เป็นครับสิลูกครับด้วยสิ ครับนักเรียนต้องพูดครับด้วยนะลูก
เท่าไหร่เนี่ยทั้งหมดเนี่ย
5 ล้านพัน
<laughs>
5 ล้านพันได้ลด1,000เลยเหรอ
เออได้บ้านเลยนะ
ถูกหวยไหม ลอตเตอรี่รางวัลที่ไหน
รางวัลที่หนึ่ง
โอ้ยให้ถูกรางวัลที่หนึ่งเลยเหรอ
เออ
โอ้ยถูกรางวัลที่หนึ่งเลยเหรอจริงไหมอ่ะ อย่าโกหกนะ เป็นเด็กเขาไม่โกหกใช่ไหม เอาน้ำส้มไหมคะเอาเลยค่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรหนูเหมาแจกฟรีไม่เป็นไรค่ะเอาเลยเอาเลย ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ
มันเกิดเป็นขวดยาว
ครับ
ยาวไปถึงนี่เลย
เออ
จำต้องจำ นี่มันทำอะไรอ่ะนี่
อะไรนะ
เที่ยวไง
อะ
มาเที่ยวไงมาหาน้องเลย
ใช่มาซื้อน้ำส้มไง
มาซื้อน้ำส้มไง
น้ำส้มเหรอลูก เพราะว่าพี่มาพักที่โรงแรมใช่ไหม พี่เลย
<laughs>
พี่เขาหน้าพี่
หัวพี่เขา <laughs> หัวพี่แดงเกินใช่ไหม
เขาขายผมขายผมขายผม
ถ่ายผม
เขาถ่ายผมอ๋อเขาถ่ายผม โอเคไหนทั้งหมดกี่ชุดเอานับ
มานับกัน
7
8
8
9 เอานับเร็ว
9
10
10
10
11
11อ๋อ
2
12
3
13
เออเออ
5
17
17
8
8
9
น้องจะช่วยอย่างเดียวเลย
20
20
21
21
22
22นี่ลูก
23
23
24
24
25
5
27
26 26 แล้วก็
โอเค
หนูเอาไปใช่ไหม
เมื่อกี้นับไปแล้วใช่ไหมหนึ่งชุด
27 ยังค่ะ
เป็น 27ใช่ไหมคะโอเคทั้งหมด27ชุด เธอไปขี่มา
ใช่
เขารอนี่นะ
โอเค
น้อง
เดี๋ยวน้องรอนี่น้องรอนี่อย่าไปนะอย่าไปอย่าไปเดี๋ยวพี่มาปิดปากไว้เร็วปิดปากไว้เร็ว เดี๋ยวพี่มาทำไมผมเขาแดงใช่ไหม
วันก่อนผมไปใส่ชุดมากันเป็นซูเปอร์ฮีโร่ไง
อ๋อคนนั้นเขาก็ใส่ชุดซูเปอร์ฮีโร่เหรอ
ใช่
อ๋อ
ก็เลยใส่ชุดแบบนี้
อ๋อชอบเหรอ
ชอบ ผมมีตั้งเยอะแยะมีหลายตัวแบบนี้
อ๋อจริงเหรอ
มีสไปดี้มีอะไรเยอะแยะ
โอ
นี่มันบอกเครื่องมือ้หาเครื่องมือหาเงิน
<laughs>
อันนี้เป็นเครื่อง
อ๋อ
มือหาเงิน
อ๋อพอใส่แล้วจะมีแรงใช่ไหม
ถ่ายรูปหน่อยนะคะ
ใช่เออลังของรถแกเดี๋ยวรถแกว่าเอาแต่ถุงไปพอ <laughs> นี่คันนี้มาแล้ว มาแล้วมาแล้ว มาแล้วเปิดท้ายเลย โอ้ โอเค เอาใส่เลยใส่เลยเร็ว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  เร็ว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  เร็ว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  จะได้กลับบ้านแล้วจะได้กลับบ้านแล้ว ดีใจไหม
ดีใจ
โอ้ยดีใจเหรอ
แล้วกลับบ้านไปทำอะไรอ่ะ
จะกลับบ้านไปเรียน
โอ้ยกลับบ้านไปเรียน
อ๋อไปเรียนต่ออีกเหรอ
โอ้โหขยันจัง
เขียนเรียนออนไลน์ค่ะ
อ๋อเรียนออนไลน์อีกโอเค โอ้โห
เร็วเร็วเร็ว
จะเข้าไปด้วยเหรอ
นี่นี่นี่
เอาจ่ายตังค์ด้วยค่ะ
ทั้งหมดเท่าไหร่นะฮะ
27ใช่ไหม
27ชุด
2,700
นี่ 3,000ครับ
อันนี้ก็วันจันทร์ปิดเหรอ
โอเค
ไม่ต้องทอนนะฮะ
โอเค
ขอบคุณค่ะ
300เอาให้น้อง
ขอบคุณค่ะ
พี่
<laughs>
เอา
คะ
ครับ
ขอถ่ายรูป
โอเค
พี่คะวันนี้ก็วันจันทร์ปิดเหรอ
ใช
1 2 3
่ โอเคไปแล้วนะ
โอเคขอบคุณ
ครับ
พี่เกด
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
เออขอบคุณครับขอบคุณครับโอ้บายบายกล้องแล้ว บายบายแล้วบายบายครับ
ขอให้รวยๆค่ะจะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ค่ะ
อ๋อนี่ผมให้ไม่เป็นไร
เอาไม่เอาไว้ให้น้องกินให้น้องกิน
กิน
ไม่เนาะ
ให้น้องขายต่อก็ได้
อ่า
เปียเปีย
อ่ะ อันนี้อ่ะ
อันนี้ให้น้องก็ได้ครับจะเอาไปขายต่อหรือว่าไปกินก็ได้
อันนี้ เอาน้องไว้ขายต่อดีกว่าให้น้องนะ
ครับผม
โอเค
ขอบคุณมากนะครับ
โอเคบ๊ายบาย
ไปแล้วนะไปจริงแล้ว
แปลงร่างได้ด้วยอ่ะ
แปลงร่างได้ด้วย
แปลงร่างแล้วนะ
ไม่ลองกดดูหน่อยกดดูหน่อย
โอเคขายให้หมดเร็วๆนะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
น้องตามมาอีกอ่ะ
บ๊ายบายถ่ายรูป บ๊ายบาย ไปแจกก่อนโอ้ยไปแจกก่อนโอ้ยเก่งจัง เอาไปแจกก่อน
ไปแจกก่อน
ใช่เอาไปแจกน้องบอกว่าเดี๋ยวไปแจกก่อนดูดิโอ้โห